Style Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอเคจะมาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ การทำนายดวงจะเป็นการทำนายโดยภาพรวมของคนที่เกิดลัคนาราศีนั้นๆนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ฉะนั้นอย่าเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ขอให้นำคำทำนายเนี่ย ไปเป็นข้อแนะนำในการ ปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะให้ดียิ่งขึ้นหรือว่าไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ เบื้องต้นนะคะแม่หมอก็จะเช็คพลังงานของ ชาวลัคนาราศีกุมกันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ จากหน้าไพ่นะคะ มองเห็นว่าเนี่ยเป็นช่วงที่คุณ มีโอกาสที่จะ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ ไม่ว่าในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ ซึ่งมันจะเหมือนกับว่ามีอีโก้ต่อกันและกันความเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะ บางครั้งคุณก็รู้สึกแบบว่า อยากจะออกจากจุดนั้นไปอะไรเงี้ย แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณเองก็ต้องคิดเยอะคิดมาก แล้วก็รู้สึกปวดหัวกับเรื่องราวต่างๆ ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะในช่วงนี้ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจถึงขั้นแบบ แตกหักกันไปเลยอะไรเงี้ย ในเรื่องของ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงนี้คุณก็จะมีความคิดที่แบบว่าอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆ บางคนมีโปรเจกต์ว่าอยากจะลงทุน หรือว่า อยากจะทำอะไรที่มันได้ผลงอกเงยได้เงิน เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อการใช้จ่ายสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็ มีความคาดหวังเนี่ย ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองในช่วงนี้ มีแผนการอะไรต่างๆมากมายที่มองไปยังข้างหน้า เหมือนมองเห็นอนาคตอะไรอย่างเงี้ย มีการวางแผนเพื่ออนาคตของตัวเอง ที่จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความลึกๆแล้วนะคะ คุณอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับ ถ้าไม่ใช่คุณแม่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ ภรรยาหรือว่า ใครในครอบครัวที่เป็นสตรีอะค่ะอาจจะมีความกังวลในเรื่องนั้น หรือบางท่านก็อาจจะมีข้อกังวลในเรื่องของการมีบุตร การตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ หรือว่ายังไงก็ลอง ในเรื่องเหล่านี้ก็ต้องมีการวางแผนนะคะ ในครอบครัวกันให้ดีนะคะ หรือมีการพูดคุยกันเพื่อหาทางออกร่วมกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาใดๆที่แบบ ไม่เข้าใจกันอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเองก็จะต้องมีความกระตือรือร้นนิดนึงนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเอง หาความรู้อะไรต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยผ่านไปเฉยๆนะคะ ไม่งั้นก็ชีวิตเราก็จะไม่มีความก้าวหน้าก็คงจะอยู่กับที่ต่อไปอะไรเงี้ย หรือบางคนมีปัญหามานานละ แต่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแบบ คาราคาซังไม่มีการแก้ไขปัญหาใดๆอะไรเงี้ย แม่หมอก็จะแนะนำว่าคุณก็จะต้องเริ่มต้นที่จะ คิดหาทางออกนะคะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับ ดินพอกหางหมูอะค่ะ มันก็จะไม่มีทางแบบว่าหลุดพ้นจากอุปสรรคปัญหาหรือว่าอะไรใดๆได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามมีสติให้มากในช่วงนี้นะคะ ต่อมานะคะเราจะเข้าสู่ประเด็นในรายละเอียดของแต่ละ หัวข้อกันนะคะ โดยเริ่มต้นจากการงานและการเรียนกันก่อนนะคะ สำหรับคนที่ กำลัง ทั้งเรียนแล้วก็ทำงานอยู่เนี่ยค่ะ แม่หมอมองว่า เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างนิ่งๆนะคะ เหมือนไม่ค่อยมี passion ที่จะทำอะไรมากมาย ติดแบบว่า ไม่มีความก้าวหน้าหรือในแง่ที่ว่าไม่มีความกระตือรือร้นก็ได้ อาจจะมีความขี้เกียจอะไรเงี้ย อยากจะหยุดพักอะไรเงี้ยค่ะ บางครั้งอาจจะเหนื่อย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหยุดพัก บางคนก็มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์รอบข้าง ก็เลยแบบเหนื่อยใจ ที่จะ เข้าหาคนอื่น คนรอบข้างก็ดูแบบเฉยเมยกับคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ทำงานก็ดีหรือว่าเพื่อนในชั้นเรียนก็ดีนะคะ แล้วเหมือนกับว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณต้องจัดการมากมายเลยค่ะ แต่คุณก็ยังไม่สามารถลงมือทำได้ เพราะว่าคุณเนี่ย ไม่มีใจเนาะ ในการที่จะมีสมาธิไปทำสิ่งต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามลำดับความสำคัญให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเรียนก็ดีนะคะ ต้องมีการวางแผนว่าสิ่งไหนควรจะทำก่อนและหลังนะคะ ไม่งั้น งานต่างๆ หรือ บางคนที่เป็น นักเรียนนะคะ หรือนักศึกษาเนี่ยวางแผนว่าจะต้องอ่านหนังสือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็คือจะต้องมีการลำดับให้ดีว่าวิชาไหนควรจะอ่านก่อนหลังอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันก็จะไม่สำเร็จอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะ มันเหมือนกับว่าเราแบบ มีการแบบว่าอยากทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดแหละ แต่ว่ามันไม่มีการลงมือทำอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดึงสติตัวเองกลับมานะคะ และวางแผนให้เป็นระบบและเริ่มทำให้มันสำเร็จทีละอย่างนะคะ และสิ่งที่จะต้องระวังก็คือในเรื่องของการงานเนี่ย อาจจะทำให้ ทั้งการงานแล้วก็การเรียนนะคะ ก็อาจจะทำให้มีข้อผิดพลาดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือบางคนอาจจะขอความช่วยเหลือจากคุณ ซึ่งคุณก็ ตกอยู่ในสภาวะที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือก็ได้ในเรื่องของการงาน หรือการเรียนก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พยายามอย่างที่บอกนะคะ เราจะต้องตั้งสติให้ดีนะคะ และพยายาม กระตุ้นตัวเองให้มีพลังนะคะ ในการลงมือทำสิ่งต่างๆนะคะ แล้วผลลัพธ์มันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมัน ถ้ามีปัญหาในเรื่องของด้านจิตใจเนี่ยแม่หมอก็จะแนะนำว่าคุณจะแนะนำให้คุณเนี่ยพยายาม ดึงสมาธิดึงสติกลับมาให้ได้นะคะ พยายามใจเย็นนะคะ และจะต้องไม่แบบว่า ละทิ้งหน้าที่ตัวเองเนาะในส่วนนี้ไม่งั้นมันจะกระทบกับชีวิตในด้านอื่นๆอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ มองว่าช่วงนี้ คุณอาจจะมีอาการ ปวดหัวเนาะบางคนก็แบบว่าเหนื่อยต้องการพัก อาจจะเป็นการแบบว่าเหนื่อยทางใจก็ได้ <laughs> อาจจะไม่ใช่แบบว่าเหนื่อยทางกายเสมอไปนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ บริเวณ คอบ่าไหล่อะไรเงี้ย คอบ่าไหล่หรือว่าการ กดตัวอยู่ในท่าใดนานๆอะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะคะ ไม่งั้นมันก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามมาได้ หรือสำหรับบางคนเนี่ยถ้าเป็นสุภาพสตรีนี่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ด้วยนะคะ มันพยายามแบบไปตรวจเช็คถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรใดๆนะคะ ก็อย่าปล่อยให้มันแบบว่า ผ่านไปเนาะไม่งั้นมันจะมีปัญหาเรื้อรังในอนาคตก็ได้นะคะ ก็หมั่นพยายามไปตรวจเช็คสุขภาพประจำปีกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ความรักนะคะ เริ่มจากคนที่โสดก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือช่วงนี้นะคะ เหมือนว่าคนโสดเนี่ย อาจจะมีคนเก่าๆเนี่ยพยายามมาตามตื้อคุณก็ได้นะ แต่ว่าแม่หมอมองแล้วว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากจะรีเทิร์นหรือกลับไปคบหากับคนเก่าๆอะนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ายังฝังใจอะไรอยู่อะไรเงี้ย ก็คือแบบ จบกันไปแล้วก็คืออยากให้มันจบกันไปอะไรเงี้ย แต่ทางนั้นก็อาจจะแบบตามตื้อคุณก็ได้นะเท่าที่แม่หมอมองจากหน้าไพ่นะคะ คุณก็เลยแบบว่ารู้สึกปวดหัวกับคนเหล่านี้นะคะ ก็เลยแบบว่าอยากจะพักใจนะคะ อยากจะนิ่งๆไปก่อน อยากจะกลับมาแบบฟื้นฟูหัวจิตหัวใจตัวเอง มองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆในข้างหน้าอะไรเงี้ย คือฉันไม่เอาคนเก่าๆแล้วอะไรเงี้ย ฉันมองว่าฉันแบบ ขอกลับมารักตัวเองก่อนอะไรเงี้ยอยากจะมองหาความสัมพันธ์ที่มันดูมั่นคงมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีใครหลายๆคนเข้ามาเนี่ยคุณก็ยังค่อนข้างลังเล จริงๆคุณแบบยังลังเลอยู่ว่าจะเลือกใครดีเพราะคุณก็กลัวว่าจะช้ำเหมือนในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะก็เอาอดีตมาเป็นบทเรียนนะคะเพื่อทำให้อนาคตเนี่ยมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะยังไงซะ การที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆเนี่ยเราต้องแน่ใจก่อนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขา ดีหรือเปล่าดีกับเราจริงหรือเปล่าใช่คนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะเหมือนกับ บทเรียนต่างๆที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยก็ยังมองว่ายังใช้เวลาอีกนานเลยค่ะกว่าคุณจะแบบตกลงปรงใจกับใครสักคนหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็กลับไปดูแลตัวเองให้มีความสุขนะคะ แล้วก็เผื่อ จะถึงวันนั้นที่คุณจะ เปิดใจกับใครใหม่ๆเข้ามาได้นะคะส่วนคนมีคู่นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ปัญหาความไม่เข้าใจกันบางทีก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบมีอีโก้แก่กันอะไรเงี้ย ก็จะมีอารมณ์โมโหอะไรอย่างนี้ได้แม่หมอก็จะเตือนว่าคุณจะต้องใจเย็นๆนะคะ พยายามมีสติทุกครั้งนะคะไม่ควรใช้คำพูดคำจาในการแบบ ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่ามันเป็น ปัญหาที่สำคัญนะ จากความสัมพันธ์คู่ครองอะไรเงี้ยหลายๆคนเลย สำหรับคนมีคู่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาแตกหักด้วยการที่แบบว่าพูดจาแบบไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันและกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ขอให้ ใจเย็นเนาะอย่าถ้าเกิดว่าเรายังรักเขาอยู่หรือว่าความสัมพันธ์ที่ยังอยากไปต่อเนี่ย มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบว่า มีสติแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อที่จะพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลแล้วก็พยายาม ช่วยกันหาทางออกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ถ้าใครเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ คนอื่นๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยช่วงนี้คุณก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะแบบ พยายามรักษาอยู่ในศีลธรรมเนาะเพราะว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเนี่ยคุณก็ควรจะจบกับความสัมพันธ์เดิมๆก่อน แล้วค่อยไปหา คนใหม่หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ทำแบบนี้มันจะดีกว่านะคะเพื่อที่ว่า คือแม่หมอก็มีความเชื่อเนาะในเรื่องของเวรกรรมอะไรเงี้ย การที่แบบว่าเราไปมีมือที่3ก็ดีหรือว่า มีคนเข้ามาเป็นมือที่3ก็ดีเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขได้แค่ชั่วครู่หนึ่งอะค่ะสุดท้ายอะ กรรมมันก็ตามสนองทุกทีนะเท่าที่แม่หมอเห็นจาก หลายๆกรณี ที่เคยพบเห็นนะคะไม่มีใครมีความสุขอย่างยั่งยืนเลยสักคนนะคะ มันก็จะมักจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ตามมาอยู่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะก็พยายามทำให้ถูกต้องนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังหรือในอีกแง่หนึ่งถ้า ไม่ได้มีในเรื่องของมือที่3 4 5อะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าใจคุณเองก็ยังมั่นคงอยู่นั่นหมายความว่ามันเป็นช่วงที่ทั้งคู่เองก็ต้องการที่จะพักใจอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์มันอาจจะนิ่งๆไปแต่ว่า ในหัวใจก็ยังไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงอะไรแต่แค่ไม่ได้หวือหวาอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าจะให้แนะนำสำหรับความสัมพันธ์ที่นิ่งๆในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่หรือมี คอมมิตเมนต์นะคะก็พยายาม หาเวลานะคะใช้ร่วมกันบางทีอาจจะ ชวนเขาไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ย เพื่อสร้างสัมพันธภาพที่แบบว่าความสัมพันธ์เนี่ยให้มันแบบยังคงอยู่แล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์หรือบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยมันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็จะดีนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ มองว่าการเงินเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณก็ได้นะคะ แล้วมันก็เลยแบบ เหมือนกับว่าปฏิเสธไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย บางท่านก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็ถึงขั้นแบบว่าพอยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืน <laughs> ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมจะต้องแบบ ทะเลาะแตกหักกับอีกคนไปเลยก็ได้ หรือบางคนไม่ทันได้ยืมแต่ว่าฉันไม่โอเคฉันขอแบบ เลิกคบไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวของ คุณเองเนี่ย ค่าใช้จ่ายของคุณก็ เรียกว่ารายรับดีกว่ารายรับเนี่ย มันก็ยังนิ่งๆมันไม่ได้มีมามากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็ยังมีค่าใช้จ่ายแบบมากมายที่คุณต้องวางแผนใช้จ่ายอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมช่วงเดือนนี้คุณมีความคิดว่าอยากจะหาเงินได้เยอะๆอะไรเงี้ย เพื่อให้เพียงพอต่อการต่อรายจ่ายของคุณเองนะคะ ซึ่งแม่หมอ ก็ต้องแนะนำว่าคุณจะต้องมีการวางแผนที่ดีอะค่ะ รายจ่ายแบบไหนที่ไม่จำเป็นคุณก็ควรจะต้องตัดทิ้งไปก่อน ต้องพยายามแบบมีเงินสำรอง ต้องจัดการว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนอะไรเงี้ย ก็จะดีนะคะกับตัวเองนะคะส่วนโชคลาภแม่หมอคิดว่ามันไม่มีโชคเลย <laughs> จากหน้าไพ่นะไม่มีโชคเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าโอ้อดใจไม่ได้ ก็อาจจะเล่นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แบบ เล่นแบบขำๆอะไรเงี้ยไปก็อาจจะได้นะคะ แต่ จากหน้าไพ่นะคะ ในส่วนของจุดอ่อนอะไรเงี้ย มองว่าไม่มีโชคนะ <laughs> ไม่มีโชคจริงๆ ต่อมานะคะ มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์รอบข้างของเจ้าชะตานะคะ ถ้าเริ่มจากที่ ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงหรือว่าคุณแม่เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านมีความสุขดีนะคะ สุขภาพอะไรก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ เหมือนครอบครัวคนรอบข้างเนี่ยดูแลดีนะคะ ส่วนคุณพ่อของคุณเนี่ยเป็นช่วงที่ อาจจะให้การ support เงินแก่คนที่อายุน้อยกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาจริงๆเนี่ยคุณอาจจะขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อก็ได้ คุณพ่อก็จะหยิบยื่นมืออะไรเงี้ย เผื่อว่าจะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยได้นะคะ หรือ บางท่านหรือว่าญาติฝ่ายชายบางท่านเนี่ยค่ะ หรือว่า ผู้ใหญ่ฝ่ายชายที่คุณเคารพเนี่ย เขาอาจจะแบบ สนใจในเรื่องของการลงทุนก็ได้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีบุตรบริวารหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ มองว่า ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่แบบว่าติดสบายนิดนึง บางคนอาจจะขี้เกียจอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะกินเยอะชอบกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย นิดนึง หรือว่าบางท่านที่เลี้ยง สัตว์เลี้ยงนะคะ มีสัตว์เลี้ยงก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า มีสมาชิกใหม่ๆ หรือว่ากำลังจะตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ ก็ต้องหมั่นตรวจเช็คดูค่ะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ใครที่มีหัวหน้านะคะ หรือว่าผู้บังคับบัญชานะคะ เหมือนท่านจะค่อนข้าง โอเคกับเรานะ ทำงานร่วมกันแล้วรู้สึกมีความแบบว่าแฮปปี้ดีนะคะ มีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีความรู้สึกว่า เหมือนแบบว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรทำนองนั้นนะคะ มีความสนิท มีความแบบสนิทใจไว้วางใจอะไรเงี้ย ค่อนข้างทำงานแล้วก็ราบรื่นดีนะคะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนคนที่มีแบบว่า ลูกค้านะคะ ทำธุรกิจไม่ว่ารูปแบบไหนเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยมีความสนใจที่จะ มาสนับสนุนเราในช่วงนี้เราอาจจะได้เงินนะคะ จากลูกค้าอะไรเงี้ย อะไรแบบนั้นนะคะ บางคนเนี่ยก็แบบว่ามีเข้ามาจนแบบไม่หยุดไม่หย่อนก็ได้นะ เหมือนรับออเดอร์แทบไม่ทันก็ได้ จนแบบว่าไม่มีเวลาแบบ มีเวลาส่วนตัวอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามจัดการและตั้งรับให้ดีนะคะ โอเคค่ะ ส่วนบทสรุปสุดท้ายที่ไพ่จะแนะนำนะคะ ก็คือมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบเบื่อๆค่ะ อยากหลีกหนีจากปัญหาอะไรต่างๆอะไรเงี้ย บางครั้งคุณก็ไม่อยากทำอะไรเลยนะ อยากอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย อยากจะพักหรืออยากจะนอนแบบเฉยๆอะไรเงี้ย แม่หมอมองว่าคุณจะต้องกลับมานะคะ ดึงสติตัวเองกลับมานะคะ จัดการอะไรต่างๆที่มันรอคุณอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าเรายังจะต้องกินต้องใช้เนาะ อย่าจมดิ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนานจนเกินไปนะคะ พยายามวางแผนกลับมากระตือรือร้นหาอะไรก็ได้ที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ทำให้คุณกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ แล้วก็คิดหาทางออก ในเรื่องของปัญหาต่างๆก็ดี ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ที่มีการทะเลาะกันก็ดี มีปัญหาก็ดีอะไรเงี้ย พยายามวางแผนนะคะ แล้วก็แก้ไขเนาะ ไม่ควรจะหมัก แบบว่าไม่ควรจะเป็นแบบดินโพกหางหมูเอาไว้อะแล้วแม่หมอมองว่ามันจะกลายเป็นเรื่องที่บานปลายออกไปก็ได้นะคะ ก็พยายามสู้ๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ต่อไปนะคะจะเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ว่าจะมีสถานการณ์สำคัญอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อีกบ้างแอบมอง แอบมองอะไรเอ่ย ความร่วมมือ ไกล่เกลี่ยเห็นไหม แม้แต่ไพ่ออราเคิลก็ยังแบบมาออกมาเตือนในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างนะคะ บางคนก็อาจจะแบบแอบสนใจในเรื่องของความร่วมมือกับคุณ เขาเองก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับคุณนะคะ เหมือนเขาเองก็อยากแบบว่าจะร่วมมือกับคุณดีๆ ยังคงอยากอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอะไรเงี้ย ไม่ว่ารูปแบบเพื่อนก็ดี คนรักก็ดี คนในครอบครัวอะไรก็ดีนะคะ ก็คือแบบว่ายังอยากจะมีความร่วมมือที่ดีต่อกัน ยังคงความแบบสถานะที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาทั้งหมดนะคะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่กล้าเข้าหาคุณ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความแบบว่ามั่นใจในตัวเองมากอะไรเงี้ย <laughs> ก็อาจจะถึงขั้นแบบว่าคุณไม่ค่อยแบบรับฟังคนอื่นเท่าไหร่ คุณก็ต้องระวังนะ เพราะว่าเพื่อนๆของคุณก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับคุณอยู่แล้ว แต่ว่าคุณเองก็จะต้องใจเย็นแล้วก็รับฟังความเห็นของคนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะโดดเด่นในเรื่องของคนใกล้ตัวคนที่ทำงานอะไรเงี้ย ระวังจะมีปัญหากัน แล้วก็จะต้องแบบ ต้องมานั่งไกล่เกลี่ยอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ พยายามนะคะใจเย็นๆเนาะพูดคุยกันด้วยเหตุผลและมีสติเข้าไว้นะคะ เปิดไพ่ข้อความเพิ่มเติมค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก่อนที่คุณจะรักคนอื่น คุณจะต้องรักตัวเองให้เป็นเสียก่อน อย่าร้องไห้ เพราะมันจบลง จงยิ้มเพราะมันเกิดขึ้น คุณสามารถทำผิดพลาดได้ แต่คุณไม่ได้ล้มเหลว จนกว่าคุณจะเริ่มโทษผู้อื่นสำหรับความผิดพลาดเท่านั้น ดูเหมือนจะแบบ <laughs> ไปทำนองเดียวกันหมดเลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ผ่านพ้นช่วงเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ สู้ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปอื่นๆ จาก K Style Tarot กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ